ก่อนที่เราจะไป เปิดไพ่นะคะ มีก็ขออนุญาตนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญยินดีในบุญกับกัลยาณมิตรญาติธรรมทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบุญเนาะก็ นำบุญมาฝากนะคะ บุญจากการถือศีลภาวนานะคะ ที่วัดมณีวงศ์หนึ่งคืนนะคะ ก็แล้วก็เมื่อวานนะคะ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ก็ร่วมพิธีเททองหล่อพระประธานหลวงพ่อทองคำนะคะ องค์จำลองนะคะ จากวัดไตรมิตรวิทยาราม ซึ่งคนลุก อันนี้พูดเลย เพราะว่าตอนแรกไม่รู้นะคะ ที่บอกบุญทุกคนไปก็คือเข้าใจว่าหลวงพ่อทองคำ แต่เราไม่รู้ว่าต้นฉบับต้นแบบคือจากวัดไตรมิตร ซึ่งเป็นวัดที่ มี่ชอบไปทำบุญที่นั่น ชอบไปไหว้หลวงพ่อทองคำ แล้วก็นำ ดวงทุกคนนะคะ ที่กัลยาณมิตรญาติธรรมฝากมาก็นำไปฝากดวงที่หลวงพ่อทองคำนะคะ บ่อยมาก บ่อยจริงๆ แล้วเราก็ทำบุญกันเยอะมากที่นั่นนะคะ ก็ขนลุกนะคะ เราได้ไปเททองหล่อ ร่วมเททองหล่อองค์จำลองนะคะ ซึ่ง มีแค่สามองค์ที่ทั่วประเทศไทยนะคะ ที่ที่ให้จัดสร้างนะคะ วัดทั่วประเทศไทยมีแค่สามเนาะแบบจำลองนะคะ ก็เมื่อวานก็เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรท่านก็เป็นพระเป็นประธานนะคะ ก็ยินดีในบุญกับทุกท่านนะคะ แล้วก็เอ่อมาเรามาเปิดไพ่กันนะคะ ก่อนที่จะเปิดไพ่ก็ ปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะ เมื่อวานเราร่วมบุญเททองหล่อแล้วนะคะ ร่วมเอ่อ ซื้อครุศาสตร์ครุภัณฑ์นะคะ ทางการแพทย์นะคะ ของวัด มณีวงศ์นะคะ ซึ่งจะทำกับโรงพยาบาล จังหวัดนครนายกเนาะนะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีจะเดินทางไปปล่อยปูนะคะ ปล่อยปูก็ปัจจัยจากส่วนหนึ่งนะคะ ที่มีแบ่งไว้เพราะตอนแรกว่าจะไปปล่อยปลาหน้าเขียงแต่ รอบนี้ขออนุญาตนะคะนำไปปล่อยปูนะคะ ว่าจะไป ที่ชลบุรีนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะว่าหลังจากที่เราไปสร้างบุญสร้างกุศลปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนาและสร้างบุญแล้วนะคะ องค์ปู่องค์ย่าท่านอยากจะสื่อสารอะไรนะถ้าใครที่เป็นสายนี้ก็อยู่ฟังถ้าไม่ใช่ก็แค่เลื่อนผ่านนะคะ มาดูกันเนาะตั้งจิตให้นิ่งขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ของคนที่มาเจอคลิปนี้นี่คือ คำทำนายของคุณ พลังงานของคุณสิ่งที่อยากจะสื่อสารกับคุณแล้วกันนะคะ ถือว่ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันเนาะตั้งจิตให้นิ่งนะคะ ขออนุญาตนะมีจะเปิดไพ่มาสามใบก่อนนะคะว่า พลังงานนะคะที่องค์ปู่องค์ย่านะคะ ท่านอยากจะสื่อสารหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ ที่อยากจะสื่อสารกับคุณเนาะ ถือว่า เป็นพลังงานที่ดีที่จะอวยพรคุณแล้วกันนะคะ หรือเป็นแนวทางเนาะอ่ะ ไพ่สามใบนะคะ มาดูกันว่าเรื่องอะไรนะแต่มี่เชื่อว่าเป็นเรื่องดีแน่นอน เป็นเรื่องดีแน่นอน ดวงแก้วเก้าเห็นไหมเป็นเรื่องดีแน่นอนนะคะ เรื่องการเงินการงาน ดวงแก้วเก้าคือความสำเร็จ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความสมหวัง อันนี้ใครใครเชื่อเชื่อนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ฟังคลิปนี้นะคะ และก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อในเรื่องนี้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครเชื่อ เรารับไปใครเชื่อก็รับไปใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านนะคะ โชคลาภเงินทองการงานนะคะความสัมพันธ์ความรักทุกอย่างอยู่ในไพ่ใบนี้เลยนะความสำเร็จรอคุณอยู่ค่ะใบต่อมานะคะ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาอาจจะมีเรื่องราวร้ายๆเข้ามาก็ตามแต่คุณผ่านได้นะคะโอ้โห ขนลุก ทุกคนเมื่อกี้หยิบให้เห็นแล้วใช่ไหมสับไพ่ให้เห็นแล้วนะคะ สมบัตินาค ใครใครเชื่อเชื่อใครไม่เชื่อเลื่อนผ่าน สมบัตินาค วันที่มี่ถือศีลมี่ไปนั่งภาวนาคนเดียว ถ้าใครเคยไปเข้าถ้ำพญานาคที่วัดมณีวงศ์ด้านหลัง จะเป็นสมบัติพญานาคจะเป็นแก้วแหวนเงินทอง จะเป็น ข้างหลังพระพุทธรูปองค์ใหญ่อะค่ะข้างหลังเป็นถ้ำเนาะนะข้างในเป็นถ้ำเนาะแล้วก็ข้างหลังพระพุทธรูปนะคะ เป็น สมบัติ เป็นทรัพย์สมบัติพญานาค แล้วหยิบได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมามีไปนั่งภาวนาคนเดียวไม่มีคนเข้าไปนะคะไม่มีคนเข้าไปนะคะส่วนใหญ่เขาจะนั่งภาวนากันข้างหน้าตรงพระประธาน ในถ้ำแต่มี่อยู่คนเดียวที่อยู่ข้างหลังแต่มี่ไม่ได้ถ่ายรูปนะคะไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคะเพราะว่า วันที่ไปคือตั้งใจปฏิบัติจริงๆนะคะเลยไม่มีรูปไม่ไม่มีการถ่ายรูปไม่มีการอัดวิดีโอนะคะ ไปจริงๆคืนนั้นแบบไปอยู่ข้างหลังไปคนเดียว เอาไหม ใครใครเชื่อเชื่อ สมบัตินาคนาคคายสมบัติให้คุณแล้วขึ้นอยู่กับคุณ ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะรับไหม ทรัพย์สมบัติที่ได้มามันเป็นของเก่าแก่ของคุณนั่นแหละ แต่คุณควรได้ ได้จากไหนคุณปฏิบัติมากพอไหม คุณสร้างบุญสร้างกุศลไหม คุณทำหน้าที่ได้เต็มที่ไหม แต่คุณได้แน่นอนคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้คุณได้ตามสิ่งที่คุณควรได้รับ หลังจากนี้ความโชคดีจะเข้ามาหาคุณ แต่ขึ้นอยู่กับความเชื่อความศรัทธา แล้วก็สิ่งที่คุณทำมันสอดคล้องกับสิ่งที่คุณอยากได้ไหมแต่คุณได้แน่นอน ลองตั้งจิตอธิษฐานขอพรดูขอเท่าที่มันควรจะเป็นไปได้นะคะ อันนี้ย้ำเลยแต่คุณได้เชื่อ ขนลุก เชื่อไหมว่าอันนี้ <laughs> ขอนอกเรื่อง ครั้งแรกที่มีไป ซึ่งที่วัดเพิ่งจะให้ปฏิบัติธรรมประมาณ สองสาม ครั้งแล้วมีไปครั้งแรกครั้งที่วัดเปิดรอบนั้นเป็นครั้งแรกเหมือนกันมี่ก็ไปภาวนาคืนหนึ่งคืนเมื่อปีที่แล้วเมื่อปลายปีเดือนธันวา ขอได้ ขนลุกมาก เทคนิคการขอพรจากพญานาคอันนี้ใครใครเชื่อค่อยเชื่อนะคะ ไม่มีอะไรเลยไม่ต้องบน ไม่ต้องบนค่ะ แค่เราตั้งสัจจะอธิษฐานตั้งสัจจะวาจา ว่า พรที่ลูกขอเนี่ยนะคะสมมุติใครอยากได้อะไรขอขอหนึ่งเรื่อง ที่มันสำคัญสำคัญ แล้วถ้าสำเร็จ แล้วถ้าสำเร็จ ลูกจะดูแลบุพการีพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ให้สะดวกสบายตลอดชีวิตคำว่าสะดวกสบายคือเท่าที่เราทำได้ เท่าที่เราทำได้เท่าที่เราให้ได้โดยที่ไม่ได้เดือดร้อนเราด้วยนะ นะคะ แค่นี้ องค์ปู่องค์ย่าพญานาคราชฉันชอบคนที่มีสัจจะวาจา คนที่กตัญญูรู้คุณไม่ว่าใครก็ตามคนที่ช่วยเหลือเราไม่ว่าจะครั้งเดียวหรือกี่ครั้งก็ตามคนที่มีพระคุณบุญคุณกับเราไม่ใช่แค่พ่อแม่ นะคะ คุณแค่มีสัจจะ คุณทำหน้าที่ของคุณไป ทำงานของคุณไป แล้ว สิ่งที่คุณทำคุณตั้งใจดีแล้วค่ะบวกกับการ ถือศีลบวกกับการนั่งสมาธิสวดมนต์ทำบุญทำทานทำเท่าที่เราทำได้ ทำเถอะ วันหนึ่งคุณจะเห็นความอัศจรรย์ นะคะแต่คุณต้องทำด้วยนะไม่ใช่ขออย่างเดียว นะอย่างของมี่ก็คือมี่ทำเต็มที่มี่ทำสุด สุดทุกเรื่อง แล้วมันก็ได้ทุกครั้งหลายคนบอกว่าทำไมขอพรที่ไหนเราได้คือเราทำของเราอยู่แล้วค่ะเราเราไม่ได้งมงายเราทำของเราเต็มที่งานของเราคือเราทำเต็มที่บวกกับการความกตัญญูเป็นหลัก ปฏิบัติ ปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่คนดีนะ การถือศีลห้านี่ไม่ใช่คนดีนะ การถือศีลห้าคือคนปกติค่ะ เราเป็นคนปกติให้ได้ก่อน เราไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่มี่ก็ไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เรารู้ว่าอะไรควรไม่ควร อะไร กาลเทศะ แค่นั้นเลย นะคะคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้คุณอาจจะได้บางอย่าง การเปิดไพ่ของมี่อาจจะยาวหน่อยนะคะทุกคลิปเลยมี่ไม่ใช่บอกแค่ว่าได้หรือไม่ได้แต่มี่จะบอกแนวคิดหรือวิธีการคือมันมาเองนะ เราก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงอันนี้ความความเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าให้มี่ไปนั่งพูดต่อหน้าคุณมี่ก็พูดไม่ได้แต่มี่จะพูดได้เวลาที่มี่เปิดไพ่ คำแนะนำที่ออกจากปากไปอะค่ะ มันไม่ได้มาเหมือนกันทุกครั้ง อันนี้พูดเลยเชื่อค่อยเชื่อ นะคะ และคำแนะนำของมี่คลิปนี้มี่เชื่อว่าถ้าใครนำไปปรับ ถ้าใครนำไปลองถ้าใครทำไปทำจริง สมบัตินาคไม่ใช่แค่สมบัตินาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา อะไรก็ตามก็ต้านคุณไม่อยู่แต่คุณต้องทำด้วย การที่จะไปขอที่ใดที่หนึ่งหรือขออะไรกับใครก็ตามคุณต้องทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ก่อน นะคะคุณต้องมีบุญมีกุศลคุณต้องมีของคุณก่อนอะไม่ใช่ไปติดหนี้ไปขอนู่นนี่นั่นมันเป็นการติดหนี้ติดกรรม เราทำของเราเต็มที่ที่เหลือเราค่อยไปขอความช่วยเหลือขอบารมีนะคะมีไปมีมีขอบารมีของท่าน ให้เปิดทางให้ช่วยให้ช่วยเปิดทางให้มาแบบไอเดียอะไรก็ได้แล้วเราจะทำหน้าที่ของเราเนาะใครที่มาเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะสมบัติรอคุณอยู่ถ้าใช่รับคำทำนาย